สวัสดีครับ สวัสดี ทุกท่านที่เข้ามาดูช่องสำรวจโลกของต้นไม้นะครับ วันนี้ ผมได้มีโอกาสพา เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเข้ามาชมสวนที่เขาปลูก เฟื่องฟ้าครับมีหลากหลายสีครับผม เป็นสวนน้องจอยครับอยู่แถวคลอง 15นะครับตลาดต้นไม้ เขาปลูกได้สวยงามมากครับผม มีหลากหลายสีครับ ไม่ว่าจะกระถางเล็กกระถางใหญ่ มีทุกไซส์ทุกราคาครับ สวยงามมากครับผม สำหรับ ท่านที่ต้องการไม้ไปตกแต่งประดับสวนหน้าบ้านหรือหลังบ้าน ตามรีสอร์ทหรือตามบ้านพักต่างๆครับ สามารถมาเลือกหาเลือกชมได้เลยนะครับผม ตลาดเขาเปิดทุกวันครับที่คลอง15หรือใครที่อยู่ใกล้แถบชลบุรีก็ไป ติดต่อกับร้านเด่นอำนวยการ์เด้น ชลบุรีได้เลยครับผม 0933328804 จะสั่งก็ได้ครับผม ถ้าใครไม่สะดวกเนาะบางคนเขาอาจจะอยู่ บางท่านบางคนก็อาจจะอยู่แถว โซนชลบุรีนะครับผม สั่งก็ได้เลยครับผม ไม้จะมีหลากหลายครับถ้าของ15เนี่ย สวยงามทั้งนั้นเลยครับผม มีแต่ไม้สวยๆ สดชื่นครับเห็นต้นไม้แล้วสดชื่นตอนเช้าๆเนาะ เจ้าของสวนเขาใจดีนะครับ ใจดีมากเจ้าของสวนราคาเป็นกันเองครับสามารถมาดูได้เลยที่คลอง15สวนน้องจอยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณนะครับ ทุกท่าน ที่เข้ามารับชมครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม